สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาตามล่าหาดาบเทพในตำนานนะฮะ ซึ่งมันก็คือดาบ Excalibur นั่นเองนะครับ ในการที่เราจะได้ดาบ Excalibur มาครอบครองนะฮะ เราจะต้องตามหาแท็บเล็ตนะฮะ แผ่นศิลาจารึกทั้ง สิบเอ็ด แผ่นให้ได้ซะก่อนนะครับ โดย แปด แผ่นเนี่ยจะอยู่ในจุดต่างๆทั่วเมืองนะฮะ ส่วนอีก สาม แผ่นเนี่ยจะได้จากการปราบเจ้าซีสล็อตนะครับ ศิลาแผ่นแรกนะครับอยู่ใน Grim Grave นะฮะ สุสานกริมนะครับอยู่ในเขตของ East Anglia นะฮะ ตามแผนที่ที่โชว์อยู่ในภาพตอนนี้นะครับ ผมจะไม่สปอยในส่วนของการสำรวจสถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ทำให้ทุกๆคนเสียอรรถรสในการเล่นเกมนะครับ จะบอกเพียงแค่ตำแหน่งเท่านั้นพอนะครับ จุดที่สองนะครับ จะอยู่ที่ Tavern of Trials นะครับ อยู่ในเขต South East England นั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะอยู่ในบ้านลงไปในใต้ถุนตรงนี้นะฮะ จุดที่สามจะอยู่ที่เหมืองซันเรดนะครับ ทางในอยู่ในเขตของซุสเซ็กซ์นะครับ ทางตอนใต้ของอังกฤษนั่นเองนะครับ ตามแผนที่ที่เรามาร์คให้ดูตรงนี้นะครับ จุดที่สี่นะครับ จะอยู่ที่เอ่อโอเซล่านะฮะ คุกเก่านะครับ อยู่ในเขตของตัวเอสเซ็กนั่นเองนะครับ ถ้าดูจากแผนที่เนี่ยก็จะอยู่มาทางด้านขวาของทางเอสเซ็กนะครับ ลงมาทางด้านล่างของเมืองนะฮะ จุดต่อไปครับ จุดที่ห้าครับ จุดที่ห้านะครับ จะอยู่ที่ Wicken Cave นะฮะ ถ้ำ Wicken นะครับ อยู่ทางใต้ของ อ้อ ไม่ใช่สิ ทางตะวันตกของจอวิกนะครับ ในอูวิกเซียนะฮะ ออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เออวิกเซียหรือยูวิกเซียนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายของทางจอวิกนะครับ ถ้ำวิกเคน จุดต่อไปนะครับ จะอยู่ในถ้ำดีโอลาบีสปานะฮะ จะอยู่ทางเหนือของเมืองเมมเมมฟอสนะครับ ในเขตของสน็อกติงแฮมเชียร์นะฮะ เอาชื่อนี่แต่ละชื่ออ่านยากเหลือเกินนะ อ่านจะออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูในแผนที่เอาก็แล้วกันนะครับ เขตนี้เป็นเขตที่ศัตรูเลเวล สองร้อยห้าสิบ นะฮะ ในการตามล่าแท็บเล็ตพวกนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องเลเวลนะครับ เพราะเรายังไม่ต้องไปจัดการกับศัตรูนะฮะ เราแค่เข้าไปสำรวจในสถานที่ต่างๆแค่นั้นเองนะครับ จุดต่อไปครับจะอยู่ในถ้ำเลดลิเชนนะครับ อยู่ทางตะวันตกของวินเชสเตอร์นะฮะในแฮมตันเชียร์นะครับ สำหรับแท็บเล็ตสุดท้ายนะครับคือ Vosic Tablet นะครับอยู่ในแฮมตันเชียร์เช่นเดียวกันนะครับเลเวลสามร้อยสี่สิบนะฮะในเขตนี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะเราไม่ต้องฆ่าศัตรูอะไรทั้งสิ้นนะครับเราค่อยเข้าไปสำรวจแค่นั้นเองนะครับ อยู่ทางด้านล่างซ้ายของแผนที่นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการตามล่าแท็บเล็ตทั้งแปดเสร็จแล้วนะฮะต่อมาฮะอีกสามแท็บเล็ตจะอยู่กับตัว Sea Slot นะฮะตัวแรกที่เราจะจัดการก็คือเจ้า Wooden นะครับอยู่ใน เขตเซนต์นั่นเองนะครับ เราก็ไปลุยกันเลยนะฮะ ตัวนี้อาจจะยากหน่อยนะถ้าเราเลเวลน้อยๆแต่ว่าเราก็ใช้วิธีการใช้ยิงธนูลดพลังมันก่อนนะฮะแล้วค่อยเข้าไปตะลุมบอลท้ายๆนะครับ ไม่ยากจนเกินความสามารถนะครับ หากยากไปนะจริงๆเราก็ยังสามารถปรับความยากของเกมเป็นระบบ Easy ได้นะฮะแต่ที่ผมเล่นอยู่นี้จะเป็นระบบแบบ normal นะฮะเลเวลที่สู้นี่อยู่ผมเลเวลร้อยกว่าๆเองฮะร้อย ร้อยยี่สิบกว่าๆมั้งฮะ <laughs> เจอศัตรูตัวละสองร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบนี่กว่าจะผ่านได้นี่ตายแล้วตายอีกหลายรอบมากเลยฮะ ต้องอาศัยกะจังหวะให้ดีนะครับในการ counter attack มันนะฮะ skill parry นี่สำคัญมากนะฮะสำหรับการปราบเจ้า Sea Slot นะครับ ตัวที่สองครับไฮกี้ครับจะอยู่บริเวณในเมืองเขตเอสเซ็กนะครับเราก็ขี่ม้าตามหาตามถนนหลักๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็เจอเองเนี่ยนะครับตัวนี้จะโหดขึ้นมาหน่อยนะฮะเลเวลสองร้อยห้าสิบนะฮะ หลักการสู้เหมือนเดิมฮะใช้ธนูยิงหลอยไหมก่อนนะ มีธนูธนูเราเปลี่ยนได้นะมีทั้ง light bow hunter bow predator ใช้ให้มันหมดนะฮะ อย่าเพิ่งเข้าระยะประชิดครับยิงระยะไกลหลอยพลังไปให้หมดก่อนนะฮะจน จนสุดท้ายแล้วธนูหมดจริงๆนะฮะเราก็ค่อยเข้าไปตะลุมบอลกับมันนะอันนี้จะเพิ่มโอกาสในการปราบมันได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่เราจัดการเจ้าซีลอตตัวที่สองไปแล้วนะครับเราต้องมาจัดการตัวสุดท้ายนะครับซึ่งมันคือฮอตก้านะฮะมันจะอยู่ทางใต้ของตัวซัสเซกนะครับก็คืออยู่ใน area เนี่ยนะครับเราก็ต้องมาขี่ม้าหามันแถวๆนี้แหละนะครับเดี๋ยวเรามาลองไปหากันดูว่าจะเจอมันไหมนะครับ นะครับ หลังจากที่เราได้แผ่นศิลาจารึกทั้ง สิบเอ็ด แผ่นเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องมาหา มาดินเคฟนะฮะ ที่ Stonehenge นะครับ เอ่อ ตำแหน่งเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ที่ผม mark เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาสำรวจกันดูนะครับ น่าจะอยู่ราวๆนี้นะฮะ เรามาสำรวจหาถ้ำไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าโชคดีหาเจอวันนี้นะครับ เราก็จะได้ Excalibur มาครอบครองไปพร้อมๆกัน <laughs> กว่าเราจะปราบเจ้าซีลอตได้ทั้งสามตัวนี้เล่นเอาผมเหนื่อยเลยนะฮะ เพราะว่าเลเวลเรา เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า อย่างเงี้ย <laughs> ซีลอตมันเลเวล สองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ โอ้โห ใช้ธนูยิงนะ ยิงหัวมันไกลๆ แล้วก็ใช้จังหวะ parry นะครับ ต้องใช้จังหวะ parry แล้วก็ counter strike มัน อ้อ คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครลองแล้วมันไม่ได้ ก็ลองปรับเป็น easy mode นะฮะ ตอนนี้ผมเลือกเป็น เอ่อ ไหนนะ เป็นระดับปกตินะ gameplay ใช่ไหมในความยากเราไหนว่า มีให้ดูไหม เออ นี่นี่ ความยากเราเป็น ไวกิ้งนะ มันก็จะมีง่าย มีปกติ มียากนะ โอ้โห มันยากมากเลย เพราะเราเลเวลน้อยฮะ ร้อยกว่าไปสู้กับสองร้อย ถ้า ถ้าสู้ไม่ได้เราก็ลองปรับเป็น easy ดูนะครับ น่าจะช่วยได้นะครับโอ้ นี่น่าจะเป็นถ้ำนะ ไกลแล้วฮะ มี มีรอยปากถ้ำมา ใช่ไหม ถูกป่ะ ใช่แล้วฮะ มาดินเคฟเนี่ยนะครับ โอเค ตำแหน่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตำแหน่งพิกัดอยู่ที่เรายืนอยู่นี่เลยนะครับ มาจากแฮมตันเชียร์นะฮะ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีจุดวาร์ปตรงนี้ก็ลงมาตรงๆตรงนี้ก็ถึงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ำที่เราจะมาหาดาบ Excalibur โอเคครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ